สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาส่งฝูงโดรนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำล้ำเข้ามาใกล้พื้นที่ชายแดนไทย สร้างความตึงเครียดอย่างหนักจนกองทัพไทยต้องออกมาตอบโต้ทันทีด้วยมาตรการ ล้ำคือยิง หรือหมายความว่าหากมีวัตถุบินใดๆเข้ามาในน่านฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกยิงสกัดอย่างไม่ลังเล เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา เมื่อระบบเรดาร์ตรวจจับพบฝูงโดรนจำนวนมากเคลื่อนตัวจากฝั่งกัมพูชาเข้าสู่แนวเขตแดนไทยอย่างผิดปกติ โดยมีทั้งโดรนลาดตระเวนและโดรนติดตั้งอาวุธเบา ทำให้ฝ่ายความมั่นคงไทยต้องรีบประสานกำลังป้องกันชายแดน ประกาศเตือนพร้อมยิงสกัดทันทีหากมีการล้ำเขตแดนจริง กองทัพไทยได้ระดมทั้งหน่วยปืนต่อสู้อากาศยานและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้าประจำการ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าโดรนบางส่วนพยายามบินต่ำเลี่ยงการตรวจจับ แต่สุดท้ายก็ถูกยิงตกหลายลำในเขตชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วและสุรินทร์ สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายกัมพูชาอย่างหนัก ขณะเดียวกันประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเริ่มเกิดความวิตกกังวล หลายครอบครัวอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราว เพราะเกรงว่าเหตุการณ์จะบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลไทยได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยประชาชนอย่างใกล้ชิด พร้อมตั้งศูนย์ประสานงานฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า การที่กัมพูชาส่งโดรนจำนวนมหาศาลเข้ามาใกล้ชายแดนไทยเช่นนี้ อาจเป็นการแสดงแสนยานุภาพกดดัน หรืออาจมีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับข้อพิพาททางเศรษฐกิจและดินแดนที่ยังคาราคาซังมานานหลายปี ทั้งเรื่องสิทธิประโยชน์บริเวณพื้นที่ชายแดน และการควบคุมเส้นทางการค้าชายแดนที่มีมูลค่ามหาศาล รัฐบาลไทยยืนยันจุดยืนชัดเจนว่า พร้อมเจรจาเพื่อหาทางออกแต่หากมีการล้ำเส้นเข้ามาอีกกองทัพจะใช้มาตรการตอบโต้เด็ดขาดทันที เพราะความมั่นคงและอธิปไตยของชาติถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจประนีประนอมได้ บรรยากาศตามแนวชายแดนในเวลานี้ยังคงตึงเครียด เสียงปืนต่อสู้อากาศยานดังเป็นระยะระยะขณะที่ทหารไทยยังคงตรึงกำลังเต็มพื้นที่ มีการเสริมกำลังทหารเพิ่มรวมถึงยานเกราะและอาวุธหนักเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด นี่จึงเป็นสถานการณ์ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองว่า ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจะคลี่คลายไปทางใด จะจบลงด้วยการเจรจาหรือจะยกระดับกลายเป็นการเผชิญหน้าที่รุนแรงยิ่งขึ้น สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาส่งฝูงโดรนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำล้ำเข้ามาใกล้พื้นที่ชายแดนไทย สร้างความตึงเครียดอย่างหนักจนกองทัพไทยต้องออกมาตอบโต้ทันทีด้วยมาตรการ ล้ำคือยิง หรือหมายความว่าหากมีวัตถุบินใดๆเข้ามาในน่านฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกยิงสกัดอย่างไม่ลังเล เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา เมื่อระบบเรดาร์ตรวจจับพบฝูงโดรนจำนวนมากเคลื่อนตัวจากฝั่งกัมพูชาเข้าสู่แนวเขตแดนไทยอย่างผิดปกติ โดยมีทั้งโดรนลาดตระเวนและโดรนติดตั้งอาวุธเบา ทำให้ฝ่ายความมั่นคงไทยต้องรีบประสานกำลังป้องกันชายแดน ประกาศเตือนพร้อมยิงสกัดทันทีหากมีการล้ำเขตแดนจริง กองทัพไทยได้ระดมทั้งหน่วยปืนต่อสู้อากาศยานและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้าประจำการ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าโดรนบางส่วนพยายามบินต่ำเลี่ยงการตรวจจับ แต่สุดท้ายก็ถูกยิงตกหลายลำในเขตชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วและสุรินทร์ สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายกัมพูชาอย่างหนัก ขณะเดียวกันประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเริ่มเกิดความวิตกกังวล หลายครอบครัวอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราว เพราะเกรงว่าเหตุการณ์จะบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลไทยได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยประชาชนอย่างใกล้ชิด พร้อมตั้งศูนย์